มา roadtrip ลงใต้คนเดียว อี พี สอง หลังจากที่เราแวะนอนที่ทับสแกคืนหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ขับรถต่อนะคะ ต่อมาก็คือที่ชุมพรค่ะ แอนแวะเที่ยวที่ชุมพรนะคะ เป็นสะพานชมกวาง ที่มาเที่ยวที่นี่เพราะว่าแอนเปิด Google Map นะคะ แล้วก็เช็คดูว่าเออพื้นที่แถวนี้เนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวบ้าง แล้วก็เห็นจุดนี้มันเด้งขึ้นมาใน Google Map นะคะ ว่าสะพานชมกวาง แล้วก็ไม่คิดว่าสะพานชมกวางมันจะมีกวางจริงๆ
สะพานชมกวาง มันมีกวางอยู่จริง
คือตอนแรกที่จอดรถอะแล้วเราก็มองข้ามไปใช่ปะมองข้ามสะพานไปแล้วก็แบบ เอ๊ะ นั่นกวางคือกวางสตาฟเหรอ หรือว่าของจริงวะ เพราะว่าแบบมันอยู่นิ่งสักพักหนึ่งเลยอะแล้วก็พอแอนจอดรถดับรถเนี่ย แล้วถึงเห็นว่ามันขยับตัว แอนก็แบบ ฮะ สะพานชมกวางไม่มีกวางจริงๆว่ะ ไม่คิดว่าจะมีกวางจริงๆ เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นิดนึง แล้วเขาก็จะมีคนขายอาหารให้กวางนะคะ ก็คือจะเป็นแบบกล้วยเล็บมือนาง กล้วยหอม กล้วยน้ำว้าอะไรอย่างเงี้ย สามารถให้กวางได้โดยที่มันไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ กวางก็กินกล้วยเป็นลูกๆแบบนี้เลย แล้วที่ตลกก็คือแอนไปคนเดียวใช่ปะ แล้วแอนน่ะก็เหมือนนักท่องเที่ยวจีนแบบนักท่องเที่ยวจีนมากๆ คือแบบนักต่างแบบ คือถ้าไม่พูดอ่ะ คนอื่นก็จะคิดว่าเป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ยคือถ้าไม่จีนก็ญี่ปุ่น ไม่ญี่ปุ่นก็เกาหลี ไม่เกาหลีก็ไต้หวันอะไรเงี้ยคือเทือกเนี้ย คือพอแอนพูดมาน้องที่ขายอาหารเขาก็บอกผมนึกว่าพี่เป็นคนจีน ใช่ค่ะ ฉันก็เป็นคนจีนนั่นแหละ <laughs> นี่น้องตัวนี้มีมงกุฎด้วย น้องมงลงนะ มองน้องสวย มาดูหน้าน้องกวางแบบ close up กันบ้าง หน้าก็เหมือนม้าเหมือนกันนะ เอาจริง ดูดิ แล้วก็แบบอีตัวมีเขาก็คือเหมือนน่าจะเป็นตัวผู้อะไรเงี้ย
ใจเย็น
แล้วก็แบบแย่งกันอะเราก็แบบอีหนูอีหนูอีหนูอย่าแย่งกันอะไรเงี้ย และอีเป็ดเป็ดสองตัวนี้ตลกมาก คือเราแบบพยายามเดินเข้าใกล้เพื่อจะถ่ายใช่ปะ เราก็แบบขอถ่ายด้วยหน่อย ขอถ่ายด้วยหน่อย
ถ่ายรูปด้วยได้เปล่า
ขอถ่ายด้วยหน่อย
ขอถ่ายรูปด้วยได้เปล่า
น้องก็แบบ รู้สึกอาสีเขียวไปแม่ง
ขอถ่ายรูปด้วยได้เปล่า
ความลดละฉันยังไม่พยายามจ้ะ ฉันยังไม่ลดละความพยายามของฉันนะ น้องพอกลับขึ้นมาบนบกฉันก็ค่อยๆขยับ ขยับ ขยับ เพื่อจะขอถ่ายรูปด้วย <laughs> เดินหน
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยเด
ี โดนเป็ดเมิน
มานี่หน่อยเร็ว
กูเรียกเป็ดเป็นหมาเลย
ไม่สนใจ
เหมือนจริงๆที่โครงการเนี้ยเป็นโครงการของหลวงนะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างใหญ่ แต่คือแอนแวะเที่ยวแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าข้าวผัดซีฟู้ดที่กินไปเมื่อวานตอนเย็นก็คือทำฉันแขกตีมากจ้า คือแบบโอ้ยท้องเสีย ฉันเบื่อ ฉันเหนื่อยกับการเป็นทาสอ่อนที่กินอะไรแล้วแขกตีง่ายเหลือเกิน ใช่ค่ะ ในวิดีโอฉันกำลังตื่นเต้นกับนาข้าว ฉันไม่เคยเห็นนาข้าวแบบระยะไกลขนาดนี้มาก่อน และฉันก็แวะเข้าในเมืองชุมพรนะคะ แวะมาที่ร้านเทียนชัยเพื่อซื้อข้าวหมูแดงหมูกรอบ ซื้อเป็นข้าวหน้ารวมมานะคะ กล่องละร้อย ราคาก็จริงๆเทียบเท่าในกรุงเทพเลยนะ แอนคิดว่า ตอนแรกราคามันไม่น่าแรงขนาดนั้น แต่ก็ซื้อมาแล้วไว้กินตอนกลางวัน แต่ไม่ได้กินเพราะว่ากลัวขี้แตกระหว่างทาง เพราะว่าฉันต้องขับเข้าป่า เป็นเส้นที่ Google Map พาฉันไป คือมันขึ้นเขาลงเขาคือแบบเยอะมากๆ คือแบบแอนเจอด่านสองด่านใช่ปะแล้วเขาก็ขอตรวจแบบข้างหลัง เพราะเหมือนแอนมาคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบด่านที่สองอ่ะเขาก็ถามว่าแอนไปไหน แอนก็บอกว่าไปกระโปงไปพังงา แล้วเขาก็ทำหน้าแบบสงสัยว่าแบบ เพราะว่าอีนี่หน้าตาไม่ใช่คนไทยไงนึกออกปะแล้วก็ขับรถมาคนเดียวอะไรเงี้ย แต่คืออยากบอกว่าที่ตอนนี้เอาในคลิปมาให้ดูอ่ะ คือจริงๆทางสวยมากเลยนะทุกคน แต่ว่าแอนถ่ายเป็น timelapse แล้วสภาพอากาศก็คือเหมือนไบโพล่าตกหนักไปอีกนิดนึงแล้วก็ไปอีกนิดนึงแล้วก็ตกหนัก ไปอีกนิดนึงแล้วก็หยุดไปอีกนิดนึงแล้วก็ไม่มีฝน ไม่มีฝนเลยสักแบบระยะหนึ่งเลยประมาณครึ่งชั่วโมงได้ แล้วก็ฝนตกหนักแบบหนักแบบหนักหนักคือแล้วปวดหัว และเราก็แวะพักกันที่อุทยานวังมัจฉานะคะ ก็คือแอน search มาแล้วเห็นว่าแบบเออมันผ่านแล้วก็เลยแวะเที่ยวนิดนึงนะคะ ก็เดินไปไม่เห็นปลาเลยอะดูใน Google Map รูปมันปลาเยอะนี่นะอ๋อฉันเดินมาผิดทาง
กูเดินมาทำไมเนี่ย
มันตรงนั้นมาแวะที่อุทยานวังมัจฉาได้แป๊บนึงนะคะ เพื่อพักขาคือเหมือนขับมาประมาณสองชั่วโมงแล้วอะแอนก็พักขานิดนึงนะคะ เพราะอย่าลืมค่ะฉันเอ็นเข่าฉันยังอักเสบอยู่จ้า อ่ะเดินมาถึงตรงจุดที่มีปลาเยอะแล้วนะคะ แล้วปลาเขาก็เยอะจริงๆนะ แล้วก็เราสามารถซื้ออาหารปลาจากคุณยายตรงข้ามสระน้ำได้นะคะ แต่เราไม่ได้ให้ค่ะ เราก็มายืนดูเขาให้แทนนะคะ เราอยู่วังมัจฉาแป๊บเดียวอะเพราะว่าเช็ค map แล้วอีกสองชั่วโมงเนี่ยกว่าจะถึงบ้านเพื่อนแล้วข้างทางก็คือดูไม่มีไฟไม่มีไฟข้างทางเลยอะแล้วแอนก็รู้สึกว่ามันน่าจะมืดแน่ๆเลย ต้องรีบขับก่อนที่พระอาทิตย์จะตก ก็มีแวะไปตะกั่วป่าเพื่อไปเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็ซื้อของพวกวัตถุดิบไว้มาทำกับข้าวกินนะคะ เพราะว่าบ้านเพื่อนนี่มีครัว และแอนก็รู้สึกว่าโอเคทำข้าวกินก็ปลอดภัยต่อท้องอีฉันมากกว่า เพราะฉันขี้แตกง่ายเหลือเกินจ้ะ และแล้วก็มาถึงบ้านเพื่อนก่อนพระอาทิตย์จะตกนะคะ ก็ยังเห็นแบบเออฟ้าไม่มืดนะคะ แล้วบ้านเพื่อนก็คือน่ารักมากแล้วแบบเพื่อนมันบอกว่าขอตัวไปซื้อขนมก่อน <laughs> เนี่ยดูบ้านเพื่อนที่แบบน่ารักก็คือมีสวน แล้วก็คือบ้านเป็นแบบสไตล์แบบ cottage ก็คือแบบสไตล์แบบออสเตรเลียนิดนึงอะไรเงี้ย ดูดีน่ารักเนาะเห็นคลิปเนี่ยแค่ห้านาทีใช่ปะแต่จริงๆวันนี้ฉันขับรถหกชั่วโมงนะจ๊ะสองชั่วโมงลงแวะพักสองชั่วโมงแวะพักก็คือเอ็นเข่าฉันแทบอักเสบแบบกำเริบขึ้นมาเลยจ้าวันนี้ไปก่อนละจะบาย